สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ทางช่องเสียงเขียบ Channel ก็ได้กลับมาพบกับพี่น้องอีกคลิปนี้ครับ ช่องเสียงเขียบ Channel ก็มามื้อนี้สิมากระชับตัวเลขให้หน่อยลง แต่ว่าบ่เป็นการตัดออกครับ แต่ว่าสิเป็นการทำเครื่องหมายครับ ตามรอยนักคำนวณตัวเลขน่าจะมา ประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2563 ครับ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าฝนสิตกครับ เสียงก็มีเสียงรบกวนนิดนึงครับ แล้วก็อยู่ใกล้ทางครับ รถสัญจรไปมาหลายเหลือเกินครับ ก็เป็นการรบกวนพี่น้องก็ต้องขออภัยเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้นำสูตรของผู้เฒ่าเฝ้าสวนคือเก่าล่ะครับ มากระชับตัวเลขให้หน่อยลง คลิปก่อนผมก็ได้นำเสนอตัวเลขแบบนี้แหละครับ ตัวเลขน่าจะมาเนี่ยก็มี 0 2 5 7 9 ครับ ตัวศูนย์ก็มี 02 05 06 08 03 09 หลักสองก็มี 20 23 25 28 29 ตามที่ได้นำเสนอไปคลิปก่อนนี่ครับ คลิปนี้กับตัวเลขเก่านะครับ อันนี้เป็นเลขข้างบนเนาะครับ ผู้เฒ่าเฝ้าสวนเพิ่นว่าสิกระชับตัวเลขให้เห็นได้หน่อยตัวลง ก็คือแต่ว่าสิบ่เป็นการแบบตัดตัวเลขออกครับ แต่สิเป็นการทำเครื่องหมายตัวเลขเอาไว้ครับ ถ้าตัดออก เพิ่นว่าย่านโตมันออกไปนำจังซี่นะครับ ก็เลยเสนอตัวเลขแบบนี้ไว้ให้ครบทุกตัวตามที่เพิ่นคำนวณไว้ครับ แต่สิเฮ็ดเป็นเครื่องหมายครับ อย่างเช่นเพิ่นได้กระชับตัวเลขลงก็คือ ตัวเลขน่าจะมานี่ก็คือ 0 2 5 7 9 นี่ ตอนนี้ ขออภัยครับ ตอนนี้เพิ่นก็กระชับตัวเลขลงไปเนาะครับเนาะ โดยทำเป็นเครื่องหมาย ก็คือตัวเลขที่เพิ่นว่าน่าจะมาก็คือมีตัวเลขตัวนี้ครับ หลัก 2 ครับ เพิ่นว่าตัวนี้ก็ในสูตรของเพิ่นในตำราของเพิ่นล่ะครับ เพิ่นว่าตัวเลข 2 นี่น่าสิมาครับ แล้วก็ประกอบกันกับหลายๆตัวที่เกี่ยวกับ 2 นี่ ตัวเลขน่าจะมานี่ เพิ่นว่ามันน่าสิเกี่ยวข้องอยู่ก็คือตัวที่มองๆไว้ คือตัวนี้ครับ 02 ครับ คันสิมองไปทางตัวกลับก็มองไปที่หลัก 2 ครับ คือ 20 ครับ ที่เกี่ยวกับ 2 กะอีกตัวหนึ่งที่น่ามองก็คือ 72 ครับ ผมสิทำเครื่องหมายแบบนี้ไว้ครับ โดยการบ่ลบเลข บ่ตัดเลขออกครับ เกิดว่าตัดโตมันสิออก หรือตัวที่พี่น้องมักอยู่กะมันสิเป็นการว่าบ่สมควรนะครับ ก็เลยสิใส่แบบนี้ครับ ก็ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งเบิดซุตัวนี่แหละครับ แต่ว่าสิทำเครื่องหมายเอาไว้จั่งซี้ครับ เป็นการเสียดายอยู่ ย้านมันตัดผิด เพิ่นว่าจั่งซั้น เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนธรรมดาครับ เพิ่นก็บ่แม่นเทวดาเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เป็นเพียงแต่นักคิดซื่อๆ ผมก็เป็นผู้นำเสนอ ผมก็ได้นำมาบอกพี่กล่าวน้องจั่งซี้ล่ะครับ เป็นทางเลือกในการเสี่ยงโชคซื้อสลากรัฐบาลเนาะครับเนาะ มาที่นี่ก็เลขต่อไปก็เกี่ยวข้องกับ 2 เนาะครับ เพิ่นเบิ่งแล้วก็ 52 ครับ นี่ครับ ส่วนอีกเลขหนึ่ง นอกจาก 2 แล้ว ก็มีอีกครับ คือเลข 9 ครับ ส่วนเลขที่เหลือนี่ก็เป็นเลขที่เพิ่นยังบ่ทันมั่นใจครับ คลิปนี้เพิ่นว่ามีอยู่ส่ำนี้ครับ แต่ว่าตัวเน้นหรือบ่เน้นนั้นให้พี่น้องเน้นกันเอาครับ เพราะว่าเพิ่นบ่เน้นหรอกครับ คันเน้นล่ะ คันบ่ถืกน่ะมันสิเสียฟอร์มผู้เฒ่าเฝ้าสวนครับ เพิ่นก็เลยเขียนแบบนี้ครับ ไว้แล้วก็ให้พี่น้องเน้นกันเอาเองครับ มาที่นี่เลขที่เกี่ยวข้อง ตัวเลขหน้าจะมา ตามฮอยนักคำนวณนี่ครับ ของผู้เฒ่าเฝ้าสวนนี่ก็คือ มี 09 ครับ นอกจากนี้ก็ยังมี 09 แล้วก็มี 79 ครับ ตัว 79 นี่ก็เป็นเลขตัวเก่าครับแต่ว่ามันหังอยู่ใน ตัวที่เพิ่น มันอยู่ในตารางที่เพิ่น เพื่อว่าคาดว่าคิดว่า ประมาณว่านั่นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องมี ตัวเลขที่มักอยู่ในใจอยู่แล้วเผอิญว่ามันมาเข้ากันกับของผู้เฒ่าเฝ้าสวนนี่ ที่ผมนำเสนอนี่ กับพี่น้องก็ พิจารณาเอาเองเด้อครับเด้อผมเป็นเพียงผู้นำเสนอให้ซื่อๆ บ่ได้ไปหาเลขจาก อาจารย์ ที่เพิ่นนั่งทางใน อื่นๆ ผมบ่มีโอกาสได้ไปหาครับ ผมก็อยู่กับผู้เฒ่าเฝ้าสวนเพิ่นนี่แหละครับ เขียนตำรา เพิ่นก็คิดคำนวณออกมา ให้ผมก็เป็นผู้นำเสนอจังซี่ล่ะครับ มาที่นี่ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเก้าอีกที่หนึ่งนี่ครับ เพิ่นว่านะครับ มีเลข 29 ครับ นี่ครับ เพิ่นก็สิขีดเพิ่นก็ให้ขีดแบบนี้ไว้ครับ เดี๋ยว ใกล้มื้อ หวยสิออก เพิ่นก็สิมาขีดให้อีกครับโดยการเป็นการเน้น อาจสิน้อยโตลงหรือยังคงที่หรือสิเป็นเปลี่ยนแปลงแนวใด ก็ใกล้มื้อก่อน เพิ่นจังสิมา คำนวณหรือคิดว่าสิตัดสิเพิ่มแนวใด ผมก็จังสิได้มานำเสนอต่อพี่ต่อน้องอีกเทื่อนึงครับ บาดที่นี่เลขที่เกี่ยวข้อง ตัวต่อไปครับ ผมเบิ่งก่อนครับ ก็มี 59ครับ นี่แหละครับ ตามที่ ผู้เฒ่าเฝ้าสวนเพิ่น แนะนำให้ผมมาเพิ่นก็เขียนเป็นตำรามาครับ เรื่องตำราสูตรคำนวณวิธีการของเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ ให้มานำเสนอเนาะครับเพิ่นก็เอาตั้งแต่ตัวเลขมา แบ่งปันพี่น้องเฮาจังซี่ล่ะครับ โอกาสหน้าคลิปต่อไป เพิ่นสิมากระชับแนวใด หรือเพิ่นสิเปลี่ยนแปลงแนวใด ส่วนทางช่องเซียนเขียบแชนแนลนี่ก็สิได้นำเสนอต่อคุณผู้ชมอีกเทื่อหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิเป็นเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ โอกาสหน้าเฮาจั่งพ้อกันใหม่เนาะครับ สวัสดีครับ ขอให้โชคดีเด้อครับเด้อ